สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางและก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า เข้ามาแล้วฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละ หนึ่งติดตามพ่อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้าบอกว่ายังมากมายเนาะจ้าอ่ะคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันพฤหัสวันที่เจ็ดเดือนสิบสองกับแนวทางของแอดจอยจ้า ผลเมื่อวานจ้าวันที่หกสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาจ้าสำหรับรอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ เจ็ดหกวิ่งรูดจ้าสำหรับผลบนคือ เจ็ดเจ็ดหกโอ้โหสุดปังมากันเต็มเต็ม บนเนาะจ้าหกสามตัวบนเลยเนาะจ้าโอ้โหอย่างที่แอดจอยบอกไปเด้อจ้าว่า สำหรับ สามตัวถ้ามักถ้าชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเด่น สี่ตัวรอบเช้ารอบบ่ายมักตัวใดสอบตัวใดก็มาจับใส่ใส่กันกับตัวเจาะตัวจับคู่รอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้า เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเฮากับมาลักลอยได้อีกเนาะจ้า เจ็ดหกจับคู่เข้าไปที่ หกเจ็ด สำหรับรอบเช้าบนจ้าโอ้โหมาเต็มเต็มเจ็ด เจ็ด เจ็ดหกเจ็ดได้โต๊ดเนาะจ้า อ่ะตามนี้เลยเนาะ เด่น เจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเฮามาจ้ามาคู่เด่นเลยเนาะจ้าเด่นหกวิ่งรูดหกของเฮามาจ้า ลางออกเก้าศูนย์ พลาดไปเนาะจ้าโอ้โห มีหกศูนย์รอบเศร้าหกศูนย์นี่ถ้ากลับหัว ได้ตรงๆเนาะจ้าเก้าศูนย์ส่วนเก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็อยู่รอบบ่ายมาออกรอบเศร้าได้อีกเนาะจ้าสำหรับตัวจับคู่ของเฮามากระจายเนาะจ้า อ่าสำหรับรอบบ่ายหนึ่งกับศูนย์วิ่งรูดผลของรอบบ่ายบนนี่พลาดไปจ้าสามสองหกเด่นหกวิ่งรูดหกของเฮามาออกรอบเช้าได้อีกเนาะจ้ามาออกรอบบ่ายได้อีกเนาะ ล่างรอบบ่ายออกสี่ศูนย์จับคู่พลาดไปจะเสียดไปเนาะจ้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามนี่เสียดไปแต้มเดียวศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าก็มา ศูนย์สี่เข่าเด่น ศูนย์วิ่งรูดศูนย์ไปจ้าสำหรับ ฮั่งเส็งรอบบ่าย ตามนี้เลยเนาะสำหรับฮั่งเส็งถือว่าช่วงนี้ก็มาได้ต่อเนื่องเนาะจ้าอ่าก็ยินดีกับคนติดตามด้วยยินดีกับ เอฟ ซี ติดตามด้วยจ้าถือว่า ได้เฮได้กินได้โดดกันไปเนาะจ้าตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้วันที่เจ็ดจ้าแนวทางสิ มาให้ตามสูตรหรือบ่สีปังหรือบ่อันนี้ก็ รอลุ้นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามเด้อจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็ สามารถปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า อ่ารอบเช้ามื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่เก้าแปด จับคู่เก้ามี เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่แปดเก้า แปดเจ็ด แปดหก แปดสาม แปดสี่ ตามด้วยแปดสอง สำหรับเด่นรอบบ่ายจับอ่าเด่นรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ห้าและสี่จ้ะ จับคู่ สำหรับสามตัวค่ะอย่างที่ไอ้จอยเคยอธิบายไปเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี จ้าถ้ามักถ้าชอบถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอ่า หาสามตัวนอกจากลองพิจารณาเบิ่งใจเด่นรอบเช้ารอบบ่าย สี่ตัวนอกจากมักตัวใดชอบตัวใดก็มาจับคู่ใส่กันกับตัวจับคู่ตัวจ้อได้นอกจากถามมาตามสูตรก็อาจสิมีสิทธิ์มาจากช่วงนี้หูรู้สึกว่าฮั่งเส็งนี่ มาตามสูตรได้แบบต่อเนื่องเนาะจ้าอ่ะมื้อนี้ก็รอลุ้นจ้า เด่นหาวิรุธหาจับคู่หาเจ็ด หาสาม หาเก้า หาเก้านี่ถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าได้เด้อจ้าไอ้จอจับให้เช้าหาหาเก้าบ่ายแต่ว่าเก้าหารอบเช้าบ่ได้จับใส่เด่นหาเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าหาสอง หาหก หาศูนย์ เด่นสี่วิ่งรูดสี่รอบบ่ายจับคู่มีสี่หก ว่านออกสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้า สี่เก้าเก้าสี่รอบเช้ารอบบ่ายจับให้แต่ว่าหาเก้าจับให้แต่รอบบ่าย สี่สาม ตามด้วยสี่สอง ตัวเด่นตัวเน้นจ้ารอบบ่ายเอจอยโคเน้นอยู่ที่ มักตัวได้ชอบตัวได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าบางเตือบางครั้งบ่ได้มาตัวที่เอจอยเน้นให้เด้อค่ะเด้อ บ่ายก็เน้นอยู่ที่ สี่สาม สี่เจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สามแปด แปดสอง เก้าเจ็ด เก้าสี่จ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่เจ็ดมื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดอันนี้ก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า